สวัสดีนะคะเพื่อนๆน้องบีจะทำพายสับปะรดอันนี้วิธีบีกวนไว้ แล้วบีก็จะซื้อไทยอันนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ย ง่ายๆเราจะได้ไม่ต้องมานวดนะ นี่ แกะมาสิแกะมาสิ เดี๋ยวน้องบีจะตัดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไปอบนะคะเพื่อนๆนี่ก่อนจ้ะ เอาไปอบ สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ ไฟ พัดลม สองร้อย องศา ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นยังไง โอ้โห เดี๋ยวพี่จะใส่น้ำตาลไอซิ่งไปนิดนึงเนาะเพื่อนเนาะให้มัน อือหือ พายสับปะรดบายน้องบี ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบีบีนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย